บ้านบ้านรีวิว ใครกำลังหาบ้านทำเลท่าอ่างด่านเกวียน พื้นที่เยอะ หนึ่งร้อย ตารางวา สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ ต้องหยุดฟังคลิปนี้เลยค่ะ เข้ามาด้านในจะเป็นที่จอดรถที่นี่สามารถจอดรถได้ สอง คัน เขาปูกระเบื้องและก็ทำหลังคา ติดไฟมาให้เรียบร้อยแล้ว ด้านข้างยังมีพื้นที่เหลือแบบนี้เลยค่ะ และบริเวณหน้าบ้าน ยาวไปจนถึงหลังบ้าน ยังมีพื้นที่เหลืออีกเยอะมากเลยค่ะ จะเอาไว้ปลูกต้นไม้ทำสวนหรือต่อเติมเพิ่มก็ได้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในบ้านกัน เข้ามาภายในบ้านจะเป็นโถงกว้าง เขาทำฝ้าหลุมมาให้ เราจัดแต่งเป็นโซนนั่งเล่นได้ค่ะ วางทีวีฝั่งนี้ แล้ววางโซฟาฝั่งนี้ได้เลย ซึ่งบ้านหลังนี้เนี่ยเขาแถมโซฟารูปตัว แอล พร้อมกับโต๊ะกลางแบบนี้มาให้ค่ะ บ้านหลังนี้มีหน้าต่างมาให้รอบบ้าน และยังแถมผ้าม่านมาให้ด้วยค่ะ มาที่บริเวณนี้เป็นโซนรับประทานอาหาร เราสามารถวางโต๊ะ สี่ถึงหก ที่นั่งได้ ถัดไปจะเป็นโซนครัว เดี๋ยวไปดูห้องครัวกัน ในห้องครัวเนี่ยจะมีพื้นที่เลย เขาทำเคาน์เตอร์ครัวรูปตัว แอล มาให้พร้อมกับซิงค์ล้างจานและตู้เก็บของด้านล่าง เชื่อมต่อออกไปบริเวณหลังบ้าน อันนี้มีพื้นที่เหลืออีกด้วยนะคะ สามารถต่อเติมเป็นครัวไทยได้เลยค่ะ บ้านหลังนี้จะมี สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำค่ะ เดี๋ยวเราไปดูโซนห้องนอนกัน เริ่มที่ห้องนอนแรกก่อนเลย เข้ามาภายในห้อง ห้องนี้จะอยู่โซนหลังบ้านนะคะ มีหน้าต่างมาให้หนึ่งบาน เราจะจัดแต่งเป็นห้องพักผ่อนห้องทำงาน หรือห้องพระก็ได้ เดี๋ยวไปดูห้องถัดไปกัน ขนาดจะเท่ากันเลยค่ะ แต่ว่าห้องนี้เนี่ยจะมีหน้าต่างมาให้สองฝั่งแบบนี้นะคะ ห้องนี้เราจัดแต่งเป็นห้องนอน ใส่เฟอร์นิเจอร์ได้ครบตู้โต๊ะเตียงค่ะ ห้องถัดไปจะเป็นห้องน้ำรวม ไปดูห้องน้ำรวมกัน ห้องน้ำรวมฟังก์ชันการใช้งานครบเลยค่ะ มีอ่างล้างหน้า ชักโครก แบ่งส่วนเปียกส่วนแห้งมาให้ และก็ยังแถมเครื่องทำน้ำอุ่นพร้อมกับปูกระเบื้องให้จรดเพดานเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดู master bedroom กัน เข้ามาใน master bedroom ห้องกว้างมากเลยค่ะ เรา built-in ตู้เสื้อผ้าฝั่งนี้จัดเต็มได้เลย แล้วฝั่งนี้เนี่ยวางเตียง หก ฟุตได้สบายๆเลยค่ะ ห้องนี้ติดแอร์มาให้เรียบร้อยแล้ว แล้วยังมีหน้าต่างรอบห้องด้วย มีห้องน้ำในตัวไปดูที่ห้องน้ำกันค่ะ เข้ามาที่ห้องน้ำเนี่ยฟังก์ชันการใช้งานจะเหมือนในห้องน้ำรวมเลยค่ะ มีอ่างล้างหน้าชักโครกแบ่งส่วนเปียกส่วนแห้งมาให้ แล้วก็มี rain shower พร้อมกับเครื่องทำน้ำอุ่น ปูกระเบื้องให้จรดเพดานเลยค่ะ ใครสนใจบ้านพื้นที่เยอะท่าอ่างด่านเกวียน สอบถามบ้านๆเพื่อนแท้คนหาบ้านได้เลยค่ะ หรืออยากชมบ้านจริง นัดหมายเข้ามาได้เลยนะคะ